สวัสดีครับผม แหลงใต้ทีคลิปนี้ อ่าน้องน้องก็ขอมาน้องก็ว่า อ่าน้อยปีเป็น คนใต้ ใจไม่แหลงใต้จักคลิปตีเห็น เขาพิมพ์คำว่าใจกันนะ ใจ ภาษากลางครับแปลว่าทำไม ผมก็ตามลบไปว่าแล้วน้องเป็น คนคนใต้หรือว่าคน ที่ไหนกันแน่นี่ เขาบอกผมว่าเป็นคนปากกลาง ผมว่าแล้วเห็นพิมพ์ พิมพ์ตุก พิมพ์คำใต้มา น้องน้องก็ว่าเขาจบ เขาจบภาษาใต้ เออ แต่ยังเด็กนี่ในรู้ว่ายังเด็กนี่ ตัว ไม่ใหญ่ตี อยู่จันทร์ประทุมนี่ เดี๋ยว ผมตามเดี๋ยว น้อง จำปลื้นได้มาเลยต้นตม น้องก็บอกว่าจังหวะจบ จบ ถึงตามผมว่า เวลาผมใหญ่ขึ้นไป เวลาน้องก็โตเวลาน้องก็อายุมาอายุโตขึ้นเป็นวัยรุ่นขึ้นนั้น ความหมายนะไปนั้นเลยนะตามมา อ่า ผมกินต้มดีไหมผมกินน้ำต้มดีไหมตามผม ตามผมว่าปีกินมานานแล้วไหมผมว่า ผมก็กินนานแล้วเด็กนู้นนะกินนะแต่ว่าหลังๆผมอยากกินเลยผมเกี่ยวใบ ผมไม่จะมีเวลาที่มาต้มอยู่นี่ ครับต้องทำงานข้าวสวนครับ ซึ่งปกใบไปมันสะดวกว่า อันนั้น ครับผมน้องก็ตามมากินดีไหมน้องเขามันเวลาเป็นวัยรุ่นขึ้นมานี่กินดีไหมน้ำต้มมัน ครับผมก็ว่า น้อง อยากกินเลย ไอ้ น้ำผมไม่ได้หมายถึงว่าน้ำต้มไม่ดีนะ สำหรับผมนี่ต้มดี ครับไม่มีคำว่าต้มไม่ดี แต่ว่าที่มันไม่ดี ก็น้ำต้มมันมันต้องต้มยาแก้ไอ ถึงยาแก้ไอนี่ กินมากๆกลัวว่าเวลาอีกายเลยไอ้ มัน มันจะดื้อยา ผมกลัวแบบนั้นครับ ไอ้น้ำต้มนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ถึงคนที่ไม่เคยกินที่นี่ อย่าลองดีว่าครับไม่อย่ากินเลย แต่กินก็กินแต่ใบ กระโปงครับ กินแต่ใบได้ ถ้าว่าเคยกินก็ต้ม อยากอยากอีลองแรกที่ก็ผมแนะนำให้ อ่ารสชาติใกล้เคียงกับ ต้มก็แล้วก็เอาบ๊วย ใส่ แล้วก็ มีอะไรหวานๆก็ใส่ไป แต่เด็กผมเคยใส่น้ำตาลแว่นกันนะ ครับน้ำตาลแว่นก็ ใส่ได้ครับ ถึงกับใส่จามิก ครับได้แต่ว่าไม่ต้องใส่ยาแก้ไอไหม เพราะว่าเดี๋ยวพอกินเข้าไปเดี๋ยวจบ ต้องมีอุ่นร่องอยู่แล้วครับ นี่รส รสรสชาติของน้ำต้มยุคนี้นะครับ ถ้าผมได้จิ้มเป็นครั้งแรกของชีวิตเนี่ยผมไม่จะกินนี่น้ำต้มยุคนี้ไม่ไม่ใช่ร้อยนี่ครับ ไม่ร้อย สู้เหล็กสิบปีที่แล้วไม่ได้ครับยาแก้ไอมันไม่เหมือนกัน เหล็กสิบปีที่แล้วยาแก้ไอ สุดยอดครับกินทีเดียวติดผมติดเลยผมจบ พอ เขาต่อต้านตายแต่ไหนกันคนใหญ่ๆก็ต่อต้านเพราะว่า เพราะกฎหมายนี่แหละครับ มันเปลี่ยนให้ตอมเป็นสิ่งที่ผิด เออ พอก็ต่อต้านไล่ผู้ใหญ่ก็ต่อต้านครับไม่ เรากำลังยบต้มนี่พอชอบนี่ยาแก้มันร่มร้อยแต่ก่อนนั้น ไม่ต้องเร่งไม่ว่าตาได้นะแต่คนกินนั่นก็รู้เลย ครับร้อย เออนั่นเอง ถึงก็แล้ว ก็กินมานาน จนว่าหลังๆก็ไม่ไม่ ไม่ก่อยกินกินใบนะอย่างที่ผมว่าสะดวกว่า กินใบครับ แล้วก็ไปทำงาน ได้ ผมผมจะกินใบของผมกินใบแล้ว ก็แห้งเนี่ยประมาณก็แห้งผมจะปาน้ำโคกไปกัน กินน้ำโคก ครับกินใบ ซึ่งคนที่ไม่เคยลองมันไม่ไม่อยากกินเลยครับอยากกินเลย กินใบได้แต่ว่าไม่ปื้อครับกินใบได้ ถึงกาน้องที่ตามผมก็น้องอยากกินเลย ถ้าน้องจบต้ม น้องจบต้มจริงๆนะ พี่แนะนำให้น้อง เล่ YouTube บ่อยๆศึกษาไปวิธีขยายพันธุ์ต้ม อ่าขยายพันธุ์วิธีไหนได้มั่ง เดี๋ยวก็ให้น้องทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้พ่อช่วย บอกว่าถึงพอทำก็ได้ใกล้ครับต่อไปผมน่าจะใกล้ได้นะผมว่านะ ครับไม่ไม่หรือเขาหลักยอบใกล้กันก็ลุยแล้วนะแต่ว่า <laughs> ผมมันไม่ ไม่ไม่ไม่ถือว่าผมยังไม่ใกล้ที่กับต้น เพราะว่าผมรับเสียบเฉยๆผมยังไม่ไม่มีการโอนอะไรกันที ก็ไม่ได้ซื้อค่ายอะไรครับ เสียบรับเสียบแล้วก็ ลั่ง หลังจากวันที่มันปลดล็อกจริงๆกันถ้าเขาไว้ตรง ก็ได้ ก็ก็หาวิธีตรงจนได้แล้วผมว่า เอ๊ะ นั่นเลยครับถึงกาย ถึง เล่งกลับมาที่น้องนะ ให้น้องกัน หาวิธีขยายพันธุ์ถมไป ได้ทำโรงเรียนปิดเทอม ได้ทำได้ขายมีรายได้ครับ ผมเชื่อว่าน้องก็ทำได้เพราะน้องก็จบเขาบอกก็จบ แต่ว่าตามผมมัน กินน้ำต้มดีไหมไม่ไม่ต้องกินนะครับอย่ากินนะ อย่ากิน เพราะน้ำต้มต้องต้มยาแก้ไอเดี๋ยวดื้อเดี๋ยวมันไม่ขายดีครับกินยาแก้ไอมากๆกัน ก็นั่นเลย ไอ้ก้าวลือที่ก็ว่า มันไร ไอ้ไรร้านในรถกล้วยกันไรยากันยุงกัน อืมไอ้รถกล้วยผมไม่รู้แต่ยากันยุงมันผมวีกรอกเลยแล้วนะ วัยรุ่นแต่เด็กกันมันต้องยบ ยบกิน ถึงยบกินในป่าเนาะ ไม่ต้องเละไม่ต้อง นี่ผมนี่ผมนี่เออยบกินกันแต่เด็กกันผมยบกินกัน ยบกินในป่า แล้วพอไปซื้อซื้อกล้องจุ่มมันนะที่ร้านค้า ก็ซื้อยากันยุงไปกัน เออผมว่าใช่นั่น ที่ก้าวลือมาแต่มันไม่ใช่เกิดที่บ้านผมนะก้าวลือนี่มันไม่ใช่คนที่บ้านผมเป็นคนเริ่มเริ่มคุยเริ่มเล่นกันนะ มันลือมาแต่ข้างนอกแล้ว ถึงถึง แม่กาก็ตามวันนี้เหลียวใจ ผมไปเจอถูกคนกันเจอกันยุงกันผมเอาไปจุดนี่ในป่าใช่ไหมยุงกบนี่ ไม่ไม่ใช่เจอแบบท่านะเออเจอแบบแบบยากันยุงแบบจุด แม่กาก็ว่าแล้วนี่ก็ เห็นปลาปลาอื่นก็ได้ยากันยุงเนี่ยนี่เอาเอาไปใช้กันเลย ผมว่าอะไรบ้าอะไรใช้ตำปลือ เออ ยากันยุงใช้ อันตรายยุงตายแต่คนนี้กินนี่ใช้ไปทำไรอะคน คนขาดหุ่นในใจ ผมก็แรงแบบนั้นเลย จริงคนขาดหุ่นจริงแต่เอาไปใช้ ในหม้อ บ้าไหมอันตรายยุงตายกินเลยนะ คนไม่ตาย ก็จริงแต่ว่า มากๆมันตายได้นะ เออ ผมว่าก็ไม่มีใครใจไอ้ข้าวลือนี่มัน มันเกิดจากร้านค้านี่ผมว่าเอาตา เพราะว่าไปเจอยากันยุงแล้วก็เจอกล้องทุ่มเจอไปปลอมๆมันเหมือนเหมือนที่ผมเจอเลยเออผมมันเอาไปจุด จุดยุงก็หลักยบหลักยบกินก็ เออ อันนี้ก็ การนี้ก็ ฝากไว้กันกับคนที่ไม่เคยกินน้ำท่อมที่ คิดว่าเวลาถูกกฎหมายอะไรยาอีลงยาครับมันยังผิดนะ มันผมว่ามันผสมไม่ได้นะมันกฎหมายมันไม่มันต้องเอาผิดอยู่แล้วแต่ว่าเอามาผสมกันนะครับ เออไม่ต้องไปร่มได้กินน้ำกระจดน้ำต้มเปล่าๆเลย เออแต่ผมว่าก้มกินไม่ได้ นะ กินใบดีว่าครับกินใบ เออครับก็จัดได้แล้วนะน้องเร่งตายทั้งคลิป ไหวไม่เร่งตายอีก แต่ว่าเร่งกลางก็ต้องแดงต้นต้นกว้างไม่นะไก่กว้างไม่ได้ครับ นี่ตอนนี้ถึงเวลาเลยแล้วครับ นี่ครับของผมแต่ตัวถึงเวลาเก็บตรงเป็นวันนี้เลย นี่มันบอกเลย <laughs> มันบ่งบอกเลยว่าปลอมแล้วครับผมก็ เก็บดีไหมไม่รู้รอบนี้ผม รอบใบมันช่วยผมทำใบช่วยผมมี ผมมีใบใต้คลิปกันนี่ ทำใบช่วยครับรอบนี้เพราะว่าผมเว้นนะครับนี่ไม่ถึงสองเดือนนะ ไม่ถึงสองเดือนตอนนี้ ที่ผมเว้นผมเก็บ ผมเก็บเลือดแต่กู เลือดแต่กูนี่ โอ้ตอนนี้เดี๋ยว วันก่อนผมตามว่าใครรู้ได้ปันมั้ง ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่า แตงกวาแดง กับกับผมกับ ไอ้แตงกวาแดงนี่บ้านผมมันไม่เคยได้ยิน ผมไม่เคยได้ยินเลย ผมก็ ว่าเออน่าจะเป็นแตงกวาแดงนะกันนั้นผมก็จะรู้นี่ว่าเด้แต่บ้านผมมันอย่าการแดงนี่ แต่จริงๆกันทุกเลวครับ ผมไปตาม หลายๆคน นะปีก็ที่จะทำช่อง YouTube กันแหละตามตามคุยคุยกัน เขาก็ไปตามโตโตให้ ตามคนที่ชำนาญเรื่องสายพันธุ์ ตอนนี้ไม่ใจแตงกวาครับ การแดงครับตอนนี้การแดงเฉยๆการแดงไม่แต่งไม่ไม่แตงกวาเลยผมก็ว่าเออ ผมไม่เคยได้ยินเนี่ยแตงกวานี่ บางที่เพื่อนๆอ่า คิดว่าใบมันใหญ่ใบมันใหญ่เดี๋ยวเดียวมาแตงกวานี่ผมก้าวอินปั้นๆกันในใน คลิปไหนไม่รู้จงไหนผมจำไม่ได้ เออ เห็นว่าใบมันเดียว เออใบมันเดียว แตงกวาไม่รู้กันผมไม่อยากสนใจนี่อย่างไรพันผมเน้นรสชาตินี่ของผม เน้นรสชาติตอนนี้มันเคี้ยว เพราะว่ามันจะโมหน่อยว่า ห่างกลางการแดง โมหน่อยว่ากับตอนนี้เกี่ยวช่วย เดี๋ยวผมเด็ดใบเลยนะใบที่แก่ที่สุดนะ ฝั่งเที่ยง ออกไปนี้เลยกัน อืมรุดเร็ว นี่ใบจุก ฝั่งเที่ยง แกอยู่ครบกับนี้ใจเกี่ยวจบ ไม่รู้นะจบไหมแต่พวกมันจบ เนี่ย โอ้ตุ่มใจเออเกี่ยวได้อืมคิดที่การเก็บมาแล้วครับ แอนเกี่ยวได้นะใบทุกกันร้อย ต้มก็ร้อยไม่ใจแนะนำให้ต้มนะแต่ว่านะแต่แต่ว่าก็เออมันร้อยจริงอะเว้ย นะ ครับตอนนี้การแดงนะสรุปการแดงนะผมจะแยกผมจะไม่ไม่ไปเปลี่ยนสายพันธุ์นะของผมนะ ผมจะล้มมาแยกการแดงเหมือนเดิมนะครับตอนนี้นะ การแดงเหมือนเดิม ดอกก็เดี๋ยวไม่แต่งออกนี่ ดอกนี่ผมคิดว่าผมจะไม่ไหวแล้วครับมันเสียเวลาผมว่า เป็นวิธีขยายพันธุ์ที่จะ ไม่ไม่ได้ว่าไม่ดีนะ ไม่ได้ว่าไม่ดี แต่ว่าถ้าจะขยายพันธุ์สัก ต้นร่องต้นวันนี้ห้าโตต้มขี้หมูมาเสียบ มาติดตาว่าครับ ถ้าเอาเม็ดไปโพก โพกเปลือยอีไก่วันนี้ไม่รีบไก่นะ เราโพกตั้งไว้สัก ช่วงสามเดือนสามที่ที่ห้าเดือน ต่ออีไก่อันประดันได้กับได้มันได้จำนวน นะแต่ว่าผม จะเว้นไว้นิดนึงเว้นไว้ให้เพื่อนๆที่ว่าสั่งไว้ เว้นตาบนแต่ว่าตาหลังนี้ผมแต่งเดี๋ยวผม ผมแต่งออกหมดเลย ดอกผมไม่เว้นแล้วครับ กาที่มันได้มีดอกนั่น ไอ้ส่วนหนึ่งนะกิ่งกิ่งที่ว่ามัน ไม่ค่อยถูกแดดแล้วกิ่งมันแก่ๆนะครับ ซึ่งมันก็ ทำหน้าที่สุดท้าย ออกดอก ออกดอกแล้วก็ กิ่งนั้นจะแห้งไป ครับพอมันส่งหาในลูกเม็ดเลย มันเป็นวิธีการขยายพันธุ์ของมันปกติธรรมดาครับห้ามไม่ได้นะครับกระท่อมนี่ พอถึงเวลาถึงอายุมันก็เป็นดอก ครับถ้าว่าสมบูรณ์อาหารสมบูรณ์ ปุ๋ยสมบูรณ์นี่ ดอกมาแน่ครับเป็นเป็นแน่นอน นะครับ ตอนนู้นช่วงปีของผมก็เป็นนะใครว่าช่วงปีไม่เป็นดอกอ่ะเป็นครับ เพราะว่าอาหารสมบูรณ์ดี เนี่ยเอาหลังร้านมา ตั้งเลยครับ เพราะว่าขึ้นไม่ได้เลยเนี่ยก่อยใต้กลางวัน ใต้เลยหลังต้นนะครับ ใบผมว่าน่าจะเกินสิบรอบนี้น่าจะเกินสิบโลแต่ว่าผมจะไม่เก็บทีเดียวเลยครับ ไม่แน่นะบางทีก็ไม่มีใบเกี่ยวก็แบงก็เล่นได้แต่แต่ผมไม่ไม่ไม่ใช่ค่ายไม่เล่นหัวค่ายนะ ไม่เล่นแต่ว่าไม่ไม่ไม่รับไม่รับปากกับว่าว่าแบงไม่เดี๋ยวเละเละคนกับเละคน นะนี่ถึงเวลาเร็วปะเนียนถึงเวลาเร็วครับ ใบจันนี่ สีเหลืองแล้ว มันจะเต็มตีมันก็หนึ่งจันสองจันสามจันสี่จันห้าจัน โอ้ไม่ใช่ห้าสี่ครับสี่สี่จันครับ สี่จันเป็นบัวตูม กับจันที่ห้ากำลังมาพอจันที่ห้ามาปั๊บจันที่สี่ลุด ครับ โอเคนะจะได้แล้วนะหนึ่งคลิป แรงตาย น้องก็ บอกพอเลยว่าผมมีการย้ายพันธุ์ ใกล้ เออ บอกพอไว้เลยน้องได้มีรายได้แน่นอน ครับโอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าแล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมก็ไปเสียบยอดให้ เป็นเพื่อนโตแล้ว ที่ตั้งมาวันนี้แต่ว่าตัวเจ้ามันไม่รับเร็วครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม